เราเป็นไทยรวมใจสมานไมตรี สามัคคีเลือดเนื้อที่มีต้องพลีเพื่อไทย
ค่ะกราบสวัสดีมวลมหาประชาชน ที่ สวนลุมแล้วก็เวทีแจ้งวัฒนะแล้วก็ทุกเวทีที่ถ่ายทอดบลูสกายค่ะวันนี้ดิฉันกัลยาณีจูปางตัวแทนจากพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้อง ขอคารวะพี่น้องมวลมหาประชาชน และชาวนาไทยที่ไม่ได้รับเงินค่าจำนำข้าวทุกคนนะคะ
ค่ะแล้วก็ที่จะต้องแนะนำก็คงไม่ต้องแนะนำเพราะรู้จักทั่วประเทศแล้วค่ะกำนันสุเทพค่ะ
วันนี้ท่านให้เกียรติมาขึ้นกับเรานะคะ
ค่ะ วันนี้ให้เกียรติชาวนาอย่างพวกเรานะคะขึ้นมาทั้งของโคราชอยุธยานะคะกำนันยกมือสู้อยู่แล้วนะคะเอาเปิดเปิดโชว์สักนิดหนึ่งสิคะอันนี้คือธงใหญ่จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเคยเคยเห็นแล้วใช่ไหมคะพี่น้องพันธมิตรที่จะมีธงใหญ่เนี่ยแหละค่ะตัวจริงแล้วค่ะนะคะเป็นวันนี้มาเป็นรายการของกำนันสุเทพค่ะ ค่ะเอาแนะนำตัว บายบายพี่น้องก่อนก่อนจะลงเวทีค่ะ <laughs> ตบมือให้กับกำนันสุเทพด้วยค่ะ
หมดแรง หมดแรง กำนันบอกว่าหายใจไม่ออกพี่น้องเยอะเหลือเกินถ่ายรูปเขาว่างั้น
หายใจไม่ออกใช่ไหม ค่ะพี่น้องคงจำได้เมื่อสองวันดิฉันก็เข้ามาพูดใครอยู่มั้งคะวันนั้นสองวัน
เหงื่อท่วมตัว
อยู่ไหม
อยู่เยอะ
อยู่ วันนั้นอยู่ที่มาพูดบอกสะใจมากเมื่อไหร่จะพาคู่หูมาโชว์กันหน่อยวันนี้มาปะทะกันแล้วสองคนนะคะวันนั้นวันนี้มาถึงวันนี้เราปะทะกันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่เห็นในตู่มันบอกว่าไม่ให้ราคาเนี่ยว่าไงป้าแพนเค้ก
ชน โอ้โหเราก็ไม่ต้องให้ราคามันค่ะมันโคตรตอแหลเลยไอ้พวกเนี้ย เนาะ ป้าจะบอกตรงมันตอแหลพวกเราว่ามันจะมาห้าแสนคน ไม่ถึงสองหมื่นพี่น้อง แล้วเมื่อคืนนี้นะ
อะ
ขอเล่าเลยเล่าเรื่องตลกของไอ้พวกนี่ ไอ้พวกเสือแดงไอ้พวกที่ไม่มีราคาค่างวดอะไรเลยรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกมัน เทวดาลงโทษมันพี่น้อง ฝนตกตอนหัวค่ำชั่วโมงกว่า ด้วยความมันอยากสร้างภาพให้นาเลียมอยู่ต่างประเทศเห็นฉันจะเล่าให้ฟัง มันไปตั้งเวทีมันเอาไอ้ไอ้เครื่องปั่นไฟมันอยู่ใต้สะพานสูงแล้วมันไปตั้งเวทีอีกเป็นเป็นกิโลอะเวทีมันอยู่ห่างกันคราวก่อนมันจะเอารถมันเสียบเสียบแล้วรถมันบรรจุคนมาคันละรถบัสหนึ่งคันต่อสิบห้าคนสิบสองคนแปดคนแล้วแต่อาการแล้วมันก็เลียงไปสองฝั่งทางที่นี่ คล้ายๆว่ามันกำลังวางแผนที่หลอกเอาเงินในทักษิณเนี่ยฉันว่า มันเอารถอ่ะไปจอดตรงที่เขาถมใหม่ได้อาทิตย์นึงอ่ะที่เป็นทิพทิพไร่มันเอาขึ้นไปยัดกันแน่นเอียดทั้งแท็กซี่เสือแดงพี่น้องเอ้ยฝนตกสองรอบธรณีสูบรถมันทุกคันเลย
<laughs>
ขำไหมพี่น้อง โอ้โหมีคนโทรมารายงานฉันตอนแรกเป็นตำรวจฉันก็ไม่ค่อยเชื่อมันทำไรไอ้ฮาเนี่ยมันเริ่มมารู้ว่าพวกเองชนะเพราะเองด่ามากอะมันประจบกูไงเนาะเดี๋ยวฉันคิดไว้เนาะจักเดี๋ยวหนึ่งมีคนรู้จักอยู่แถวตั้งกะอยู่เอ่อ อะไรอะ
ปิ่นเกล้าว่ะ
ปีนเก้า โทรมาบอกว่าขับรถออกมาเห็นรถมันเอียงธรณีสูบที่เขาถมซะถมใหม่ด้วยแล้วมันเอาไปจอด ที่นี่ดินมันทรุดลงล้อมันก็จมเนี่ยมันออกไม่ได้มันตายหาอยู่เป็นร้อยเลยพี่น้องเอ้ย มันเอารถยกอะลากรถแท็กซี่ออกมาเป็นตาหนาสมน้ำหนามันบอกมึงจะรู้สึกไหมเนี่ยขนาดเทพเทวดาฟ้าดินยังลงโทษพวกมึงเลย แล้วไฟไหม้รถกอล์ฟพี่น้องรู้ไหมเป็นร้อยคัน ที่นางยิ่งลักษณ์ไปออกกำลังกายไปได้กอล์ฟจากอีท่าไหนไฟช็อตรถกอล์ฟใหม่เป็นแถวเลยเห็นด้วย ดูว่า ธรณีก็แยกแผ่นดินก็แยกอยู่เชียงราย แล้วก็อัฟเตอร์ช็อคเป็นกี่กี่ครั้งนะเป็นร้อยครั้งใช่ไหม
ห้าร้อยกว่าครั้ง
หรือสองเออนั่นน่ะ มันขนาดนี้มันยังไม่สำนึกกันเลยไอ้ตระกูลชินวัตรกับไอ้พวกพ้องมันน่ะ โอ้กูสาบต่อเด้อต่อไปนี่ฝนตกให้ฟ้าผ่าพวกมึงตายพร้อมกันทีละพันคนเลยดีไหมพี่น้อง ฉันรุ่นตลอดเลย รุ่นว่าฟ้าลงมันตะนอว่ามันก็วิ่งมันก็สงสัยมันโกหกไปเยอะมันก็กลัวฟ้าลงมันพากันไปลบอยู่สะพานสูงกันเป็นแถวแล้วไอ้พวกเปียกก็เหมือนลูกหมาเมื่อเช้าเพราะว่ามันตายนอนแดกเลียเป็นตับเลย มันไม่ได้นอนหมดคืน ดูมันเป็น ฉันว่าแล้วตอนหลังมามันก็มามีคนไปแจ้งความพวกชาวนาที่โดนมันหลอกมาเสียงว่าไปแจ้งความจับพวกมันใช่ไหม
สระแก้วสระแก้วจังหวัดสระแก้ว
เออ เนี่ยการกระทำของมันเนี่ยไม่ต้องให้ใครลงโทษหรอกพวกมึงแหละล่อกันเองไอ้นาย อีนกแสกแก่จนใกล้จะเข่าโลงยังไม่รู้สึกเลย เด็กไอ้หมอเหวงอ่ะใครรู้จักบ้าง แม่มันปวดมันเหลือ ฉันบอกว่าให้มันกลับใจท่านก็ไม่กลับที่นี่ก็มีข่าวอีกเขาบอกว่ามันมาจากอุดรเลย บ้านไอ้บ้านไอ้ปิไอ้เป๋เขาว่ามันเป๋แล้วนะ ชื่ออะไรนะ
ขวัญชัยเหรอ
เออนั่นแหละมันเป๋แล้ว เขาบอกมันเดี้ยงอยู่นะมันเอาคนมาจาก บ้านมันเสร็จแล้วก็มา
อุดรอุดร
อุดรเราก็มาอยู่วังน้อย บังเอิญมีคนหนึ่งเสื้อแดงเทาๆเขาว่าเป็นนายทุนใหญ่เลยเป็นหัวคะแนนระดมคนให้มันวะล่ะ เสียงว่าไปเป็นลมหนามืดตายอยู่ในส้วมบ้านสวนอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงแถววังน้อยตายหามันเอาศพกลับบ้านมันเมื่อวานเนี่ย
อ่าพูดถึงอายุ
ช่วยกันโห่เลย
พูดถึงวังน้อยนะคะดิฉันในฐานะคนอยุธยานะคะแพนเค้ก
จ้ะ
ในฐานะที่ดิฉันคนอยุธยาบอกได้เลยว่า ฟาร์มเสือกอยากรู้อยากเห็นเนี่ยมันถึงส่งลูกมาเยี่ยมฉันสี่ครั้งเพราะฟาร์มเสือกตีห้าหกโมงเช้าไปแอบดูไหนแกนนำของมันปรากฏว่าป้าแพนเค้กรู้ไหมมันเอา เอารถมาจอดรอเพื่อจะตั้งขบวน
อ่า
เสียงฉันแกล้งไปจอดข้างๆมัน
เออ
นะเปลี่ยนรถจอดข้างๆมัน แท็กซี่ที่กระจกใสไล่กลับเฮ้ยมึงต้องเอากระจกมืดๆมา
เออ เออ
เขาจะได้เห็นว่ามีคนอยู่เดี๋ยวมันรู้ถ้ากระจกใสเดี๋ยวมันรู้
เออ มารู้ว่ามาคันละคน
คันละคน
<laughs>
ฉันก็ตกกระจายหมดแล้วโอ้โห รถทำไมมันเยอะแยะตายแล้วอยุธยากูไปหมดแล้วมั้งเนี่ยตกกระจายค่ะปรากฏไม่ใช่มีแต่รถแล้วก็มีแต่ธง มีรถแล้วก็มีธงแล้วบักหน้าน่ะมันยังเขียนชื่อคำว่านี่ไงพี่น้องบางปะหัน
เออ เออ
ฝากมาแล้วบอกตัวแทนอยุธยาฝากมาบอกน่าอายมากมันเขียนกันเองมันเขียนกันเองไม่มีคนฉันแอบดูแล้วไม่มีคน
เออ เออ
ไม่มีเพราะว่าฉันเคยพูดแล้วไงวันนั้นน่ะทำให้ไอ้ตู่ไอ้เต้นมันเสียมวยบอกอยุธยามาสองแสนคนมันบอกมาสองแสนฉันไปสำรวจเลยสนามกีฬาบ้านฉันมันจุคนได้หนึ่งหมื่นคนไอ้หน้าด้านมึงที่ไหนพูดสองแสนบอกมาทางเรือเรือลำหนึ่งมาสองคน
<laughs>
ฮะยายแพนเค้กลำละสองคนหัวกระท้ายเดินเอาช้างเดินปรากฏว่าหมาบ้านฉันอหยาดเดินนำหน้าอีนักแสกก่อนเลยเดินนำหน้าเลยอะ
เออ
แทนที่จะช้างเดินนำหน้ามันหมานำหน้าเลยนี่ไงลางร้ายจริงไหมลางร้ายแล้วมามาโกหกหน้าด้านอะไรนะมาทางเรือทางบกทำให้กลาหลกลาหลจริงๆเพราะมันเอารถจอดไว้หมดเลยให้คนเข้าออกไม่ได้แล้วมันบอกว่าเยอะ
เออ อืม
คนเยอะปรากฏว่าบรรจุคนได้ไม่เกินหนึ่งหมื่นคนไอ้หน้าด้านแล้วมึงมาอักษะเนี่ยกูบอกว่าพี่น้องคนใต้เนี่ยที่อยู่ที่เนี่ยเอาแค่จังหวัดเดียวยังมากกว่ามึงเลยอังสะ
เออ
ยังมากกว่าพวกมึง
ถูกต้องถูกต้องพี่น้อง
ใช่ไหมคนใต้ นอนหรือยังคนใต้ลุกขึ้นมา
นี่
มึงอย่ามาด่ากูในเวทีเอเชียอาบแดดกับไอ้ช่องแดงนะว่าอีแก่สองคนมาแฉมึง เดี๋ยวกูจะจับมึงด่ากันให้มากกว่านี้อีกกูจะด่ากันให้มากกว่านี้อีกไอ้ตูไอ้เต้นมึงด่ากูมากแล้วมึงหาว่าอีแก่สองคนเนี่ยมันเป็นแดงเทียมไอ้ชิบหายพอจับได้บอกแดงแดงเทียมและไอ้ที่สระแก้วเนี่ยเขามาแจ้งความจับมึงมึงบอกว่าอะไร
เออ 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 เออ
แดงเทียม
แดงเทียมไหม
อ่ะมันบอกว่าแดงเทียมไอ้
มันจ้างเขาสามพันแล้วมันไม่ได้สักบาท
เออละ
คนมาก็ถูกหลอก
ใช่แล้วบอกว่าเฮ้ยภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย เขาได้สามพันภาคกลางบ้านฉันน่ะรถเกรดสามร้อยเราบอกว่าอย่าออกไปนะถ้าไม่ได้สามพัน
ใช่
ปรากฏว่าเขานอนอยู่บ้านเลยไอ้สมน้ำหน้ามึงถึงเอาแท็กซี่กระจกดำๆรถคันไหนมึงบอกขอกระจกมืดๆเพราะมึงอายเขา
อืม
กูบอกได้เลยอย่าไม่มี
ไปเขียนว่าจะถ่ายรูปส่งไปให้พ่อมันในนาเรียนอยู่ต่างประเทศ
ให้พ่อมันดู
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันนอกจากอัปอัปลักษณ์แล้วเนาะ อดสูด้วยพวกเนี่ยมันไม่มีอะไรจะเล่น เสร็จแล้วทางตันมันน่ะตันแบบไม่มีรูจะหายใจแล้วมันก็ยังบ้าบอคอแตก ฝากถึงเขาบอกว่าอะไร อ่า อะไรอะ แทนนายกอะ ใช่ไหม
นิวัฒน์ทำงง
นิวัฒน์
ลำวงไปศาลแค่ชื่อก็ยังอัปปีแล้ว
เอาเหรอ
นิวัฒน์
ทำงง
ทำงง ลำวงไปศาล
โอ้ยใครตั้งชื่อใหม่มันคือเถอะ
ใครตั้งชื่อใหม่เนี่ยพี่น้องมวลมหาประชาชนแน่เลยเนี่ย
มันมันเป็นเรื่องที่โคตรขำเนาะขนาดฉันบ้านนอกทำนา แต่พอกูมาอยู่กับพี่น้องกปปสมึงเห็นเนี่ยกูพัฒนาขนาดไหน
เออ
เออ
ดูสิ
มึงดู มึงดูท่ากูนี่
คู่หูฉันเนี่ย
จากกูหัวงอกนะมึง
พัฒนา อย่าว่ายิ่งลักษณ์นายกเลยไปเที่ยวละกี่สิบล้านสิบห้าล้าน
เออ
เอ็งดูชาวนายุคยิ่งลักษณ์นี่เห็นไหมเนี่ยการแต่งตัวพัฒนาขึ้นเยอะ
พี่น้อง ไม่เท่านั้นเด้อ เขาเชิญไปต่างจังหวัด
เดี๋ยวนี้เป็นดารารับเชิญแล้วพรุ่งนี้ที่อะไรนะ
ที่
บัวชุม
บัวใหญ่โคราช
บัวใหญ่ ได้รับเชิญแล้วค่ะรับเชิญแล้วเป็นดารารับเชิญ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง บางบ่อนเขาก็เชิงให้ราคาเขาให้ค่าน้ำมันรถเด้อพี่
ให้อะไร
ค่ารถก็ไม่ให้ค่าน้ำมันก็ไม่ให้ไม่เป็นไร ตอนนี้หัวใจมันใหญ่ไงพอดีเขาให้ล้านข้างหลังเวที
หัวใจมันใหญ่
หลังเวทีมีร้านค้าหน่อยนึงพอได้ขายบ้างไม่มีทุนซื้อบ้างอะไรบ้างกลับไปก็มาได้ค่ารถได้ค่าน้ำมันรถไปหาพี่น้องทั่วประเทศ ไม่ต้องกลัว
เออ
ถ้าไม่มีจริงๆอดจริงๆจะขอผู้ใหญ่สาธิตและผู้ใหญ่น้อยฉันเนี่ย ฉันตั้งชื่อใหม่เป็นผู้ใหญ่น้อยเด้ออย่าเรียกสาธิตต่อไปเนี่ยตัวแกน้อย
ผู้ใหญ่หน่อย
จะเรียกผู้ใหญ่น้อยตลอด แกก็ถามป้าให้ผมช่วยอะไรไหมบอกไม่ต้องตอนนี้มันยังไปได้อยู่ถ้าวันไหนหนามืดขึ้นมาเดี๋ยวจะขอความช่วยเหลือหัวเราะชอบใจจะให้เราไปนอนในที่มีแอร์เย็นๆเราบอกไม่ต้องมันเอาเปรียบพี่น้องยังไปกางเต็นท์นอนในฝนเปียกเล่นแบบเขานี่แหละมันสนุกมันได้ใจแล้วมันได้หัวใจพี่น้องจริงๆไง ฉันก็ไม่ยอมไปตรงไหนก็ไม่ไปก็อยู่ตรงที่เก่าที่เคยอยู่เราฝนกระสาดโอ้เย็นสบายพี่น้องเลย มีความสุข ใจมันใหญ่แล้ว มันไม่ใช่เท่าอย่างเดียวหัวใจมันพองโตโว้ย เออ หัวใจมันใหญ่ตามอายุน่ะเคยเห็นไหม กูนี่แหละคนโคราชแล้วกูก็ไม่กลัวพวกมึงเลยไอ้ตัวไอ้เต้น ไอ้สองคนนี่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งทั้งเลื่อยคานทั้งกระโดดทั้งขึ้นที่สูงที่ต่ำได้มันเก่งมันไปทำโพรงอยู่บนต้นไม้ก็ได้อึ่งอ่างนะ จริงไหม เคยเห็นไหมมันอยู่บนต้นไม้ก็ได้แต่วันดีขึ้นดีมันก็ลงมาดินมาหาอยู่ตำน้ำคุดอยู่ยังกบก็ได้มันเก่งนะความสามารถมันเยอะแต่หน้าตามนโคตรน่าเกลียดเลยไอ้ข้างคกเนี่ย
เดี๋ยวพูดถึงความสามารถของของของป้าแพนเค้กนะคะแกมีความสามารถรู้กระทั่งว่าเวลาตกฟ้าของทักษิณก็ยิ่งลักษณ์เขาบอกว่าผสมน้ำอะไรขึ้นมาเนี่ยแม้ลูกนี่ ได้ใจคนไทยทั้งประเทศเลยป้าแพนเค้กบอกหน่อยสิผสมอะไรเนี่ยได้ใจคนไทยทั้งประเทศ
ฉันฉันโทรไปถามฉันให้คนแถวบ้านมันนะถามถามพ่อแม่มันนะถามหน่อแนวมันว่า ไอ้ตอนที่
ผสมพันธุ์
ตอนได้กันที่มันจะท้องทักษิณนี่แหละเนาะ ไอ้ตระกูลชินวัตรเนี่ยฉันก็แปลกใจฉันถามบนเวทีทีหนึ่งเรามีคนทางเชียงใหม่โทรมาบอกว่า มันต้องมีเชื่ออะไรสักอย่างละผสมเข้าไปวะเดี๋ยว ฉันก็ว่าเชื่ออะไรมันไม่ใช่เชื่อธรรมดาหรอกมันเป็นต้องเป็นเชื่อน้ำเชื่อของสัตว์ชนิดหนึ่งอะ มันถึงได้จังไรอัปปีมันถึงได้คิดอุบาทชาติชั่วได้ขนาดนี้ไงไม่น่าเชื่อว่าคนคนเดียวมันจะทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนทำให้คนทะเลาะกันมากมาย ความคิดของไอ้นาเริ่มเลียมหัวกะโหลกแค่นั้นฉันก็งึดเดี๋ยวฉันก็สงสัยว่าฉันงึดไปภาษาฉันบ้านบ้านฉันเขาบอกว่ากูละงึด